ติแฟนคลับที่มาเม้นน้องนุ่นไม่สุภาพใช่ค่ะ คือบางทีเม้นหนูตกใจเหมือนกันนะแต่หนูก็อุ้ย อย่างเงี้ย เออบางทีอะเข้ามาเม้นแบบ จู่โจมหนูมาก หนูก็อุ้ย หนูถึงบอกเสมอว่าดูทุกอย่างให้เป็นความสุข ถ้าดูแล้วไม่เป็นความสุข ก็ ตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาของศิลปินแล้วไง มันเป็นปัญหาของตัวเขาเองแล้วอะใช่ป่ะ เมื่อเขาดูแล้วเขาไม่มีความสุขใครบ้างอะทำอะไรแล้วไม่มีความสุขใครอยากทำถูกไหม เราก็ต้อง นั่นตัวเองออกไปถูกปะ ถ้าคนที่ เขาไม่ได้แบบ รักเรา เขาไม่ได้รักเรา เขาไม่ได้ชอบเราอะ แต่เขาก็เข้ามาดูเราเพื่อที่จะพิมพ์ อะไรแย่ๆออกมา เพราะอะไรเขาทนอะไรไม่ได้ ตรงนั้นก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าเขาทนอะไรไม่ได้ เขาทน เออถ้าไม่ชอบหรือมันดูขัดหูขัดตาหรือมันแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะไม่ต้องเข้ามาเลยดีกว่าเนาะ มันเสียเวลาพิมพ์ด้วยใช่ปะ ดูน้องหนูปรับทัศนคติแฟนคลับที่มาเม้นน้องนุ่นไม่สุภาพใช่ค่ะ